Knowledge Times BizView โลกหลังโควิด Tele Health ใกล้หมอแค่ปลายนิ้ว มิติใหม่ของการพบแพทย์ เราอาจจะเริ่มคุ้นหูหรือได้เห็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับบริการสุขภาพทางไกล ที่เรียกว่า Tele Health กันมาบ้าง ซึ่งเจ้า Tele Health นี้ถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่การใช้งานอาจยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก แต่ด้วยช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานี้ ทำให้ Tele Health กลับกลายเป็นตัวเร่งสำคัญ ที่ส่งผลให้ความต้องการในการใช้งาน เติบโตอย่างก้าวกระโดดของวงการแพทย์ กรณีตัวอย่างของสหรัฐที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รุนแรงมากในปี สองพันยี่สิบ ส่งผลให้ผู้บริโภคมีการปรับเปลี่ยนช่องทางการใช้บริการด้านสุขภาพ มาสู่ช่องทางออนไลน์มากขึ้น โดยจากงานวิจัยของ McKinsey พบว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ผู้บริโภคในสหรัฐหันมาใช้บริการ Tele Health เพิ่มขึ้นจาก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้บริโภคในปี สองพันสิบเก้า มาอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ เนื่องจาก Tele Health เป็นรูปแบบการให้บริการที่ตอบโจทย์ที่สุดในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยผู้ป่วยมีแนวโน้มหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังโรงพยาบาล ในกรณีที่ไม่ได้เจ็บป่วยฉุกเฉิน ที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ส่งผลให้มีการเลื่อนการรักษาพยาบาลในกรณีเจ็บป่วยไม่ฉุกเฉินออกไป แต่ขณะเดียวกัน ผู้ป่วยบางส่วนยังมีความต้องการคำปรึกษาและคำแนะนำในการรักษาอาการป่วยทั่วไป ทำให้หันมาใช้บริการผ่านแพลตฟอร์ม Tele Health ในการรักษาพยาบาลออนไลน์กันมากขึ้น สำหรับแนวโน้มในระยะต่อไป แม้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะคลี่คลายแล้ว แต่ Tele Health ยังเป็นรูปแบบของการให้บริการด้านสุขภาพ ที่มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่อง ซึ่งจากผลสำรวจของ McKinsey ดังกล่าวข้างต้น ยังพบว่าผู้บริโภคในสหรัฐราว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ายังสนใจจะใช้บริการ Tele Health ต่อไป แม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะคลี่คลายแล้ว เช่นเดียวกันกับในหลาย ๆ ประเทศที่มี Tele Health เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ขณะที่ Statista ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดชั้นแนวหน้าของโลก ได้มีการคาดมูลค่าตลาด Tele Health ของโลกในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบหก จะเติบโตราว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณเกือบ หก ล้านล้านบาทไทย
สำหรับในประเทศไทย Tele Health ถูกนำขึ้นมาใช้มากขึ้น โดยเฉพาะในด้านการรักษาพยาบาลทางไกล หรือที่เรียกว่า Telemedicine ซึ่งในช่วงแรกจะเน้นไปที่การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น รวมถึงการรักษาผู้ป่วยโรคทางจิตเวช ที่ต้องได้รับการรักษาและควบคุมอาการอย่างต่อเนื่อง แต่โควิด สิบเก้า นับเป็นตัวเร่งที่สำคัญที่ส่งผลให้ Telemedicine เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ไม่เพียงแต่การให้คำปรึกษาการรักษาพยาบาลขั้นต้น เช่นอาการปวดหัวตัวร้อนปวดท้องเท่านั้น แต่ Telemedicine มีแนวโน้มจะถูกนำมาใช้ในการรักษาสำหรับกรณีที่ต้องมีการติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นเบาหวาน ความดันไขมันในเลือดสูง ซึ่งผู้ป่วยต้องมีการนัดพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ และจำนวนผู้ป่วยในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอดรับกับเทรนด์การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้น Telemedicine จึงเป็นรูปแบบที่ตอบโจทย์การรักษาอย่างดีในหลายด้าน นอกจากนี้ยังมีทั้งความสะดวกสบายที่ผู้ป่วยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลเกินความจำเป็น และลดความแออัดของสถานโรงพยาบาล โดยเฉพาะสถานพยาบาลของภาครัฐ ที่มีผู้ป่วยจำนวนมาก ขณะเดียวกันในต่างจังหวัดที่อยู่ห่างไกลยังสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้ดียิ่งขึ้นด้วย แม้ว่า Tele Health จะมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีความท้าทายสำคัญที่ส่งผลต่อการเติบโต เนื่องจากการตรวจของแพทย์ผ่านทางวิดีโอ ยังมีข้อจำกัดในการตรวจวินิจฉัย ที่ต้องอาศัยเครื่องมือแพทย์ร่วมด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยสำคัญที่จะส่งเสริมให้ Tele Health ประสบความสำเร็จจากการให้บริการสุขภาพทางไกลแบบครบวงจรอีกด้วย ซึ่งแพลตฟอร์มผิงอันกู๊ดด็อกเตอร์เป็นตัวอย่างของแพลตฟอร์มด้าน Health Tech ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในจีน จากการมีบริการที่ครบวงจรครอบคลุมทั้งในด้านการรักษาพยาบาล การดูแลสุขภาพ ตลอดจนการมีเครือข่ายโรงพยาบาลหลายแห่ง เพื่อส่งต่อผู้ป่วยในกรณีที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีระบบที่ผู้ป่วยสามารถรับยาได้อย่างรวดเร็ว ผ่านเครือข่ายร้านขายยาทั่วประเทศด้วย ซึ่งจุดแข็งอีกด้านหนึ่งของผิงอันกู๊ดด็อกเตอร์คือการมีบริษัทย่อยเป็นบริษัทประกัน ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าของบริษัทสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลที่ใช้บริการผ่านแพลตฟอร์มกับบริษัทประกันได้ ทำให้ผู้ป่วยหันมาใช้บริการมากขึ้น และยังได้มีการนำเทคโนโลยี เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการคัดกรองผู้ป่วยในเบื้องต้นอีกด้วย อย่างไรก็ตามการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะเป็นตัวเร่งให้บริการ Telemedicine ของไทยเกิดเร็วขึ้น และกลายเป็น New Normal ของการให้บริการทางการแพทย์ในอนาคต ซึ่งสิ่งนี้เองภาครัฐจึงควรให้ความสำคัญในการผลักดัน และสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึง Tele Health ให้มากขึ้น เพื่อประโยชน์ด้านสาธารณสุขในระยะยาว ลดต้นทุน ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล ที่ภาครัฐต้องแบกรับภาระสูง และลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าใช้บริการสาธารณสุขในไทย โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วย